เฮ้ หลบไป ซุปตาย ซุปตามาแล้วจ้า ฉันชื่อ แครอทไงล่ะ จำใส่สมองไว้ด้วยนะ อืม ยังอยากใส่แว่นหนาๆเป็นเต่าล้านปีอยู่เหรอ กินฉันสิ วิตามิน เอ ในตัวฉันน่ะ มันคือเกราะป้องกันสายตาเชียวนะ เบต้าแคโรทีนเข้มข้นขนาดนี้ ผิวสวยกว่าใครในโลก ท้องผูกเหรอ อืม ให้ฉันไปกวาดล้างให้สะอาดกริบเลยดีกว่า ไอ้พวกเชื้อโรค เจอแครอทหน่อยเป็นไง ตุ้ม หัวใจน่ะ ดูแลบ้าง โพแทสเซียมในตัวฉันช่วยได้นะจ๊ะ ฟันขาวแข็งแรงแบบนี้ <laughs> เพราะชอบเคี้ยวฉันละสิ ล้างเบาๆก็พอ อย่าขัดแรงนะจ๊ะ ผิวฉันบาง เฮ้ย อย่าปอกเปลือกฉันทิ้งหมดนะ สารอาหารอยู่ที่ผิวทั้งนั้น กินเปล่าๆมันเชย ต้องกินคู่กับน้ำมัน ร่างกายจะได้ดูดซึม เป๊ะ นึ่งฉันสิ วิตามินจะได้รับรองว่าอยู่อยู่ครบ
สดสดก็กรอบอร่อย ใครไม่กินถือว่าพลาดมาก
วิ น้ำสกัดแครอท พลังงานเต็มถัง ดื่มแล้วตื่นแน่นอน ตับน่ะ ต้องดีท็อกซ์บ้าง ให้ฉันช่วยล้างสารพิษนะจ๊ะ ผมสวยเงางามไม่หลุดร่วง ในเคล็ดลับก็คือจือฉันไงล่ะ อยากสมองไบรท์ก็ทานแคก็ทานแครอทสิยะ แคลอรี่ต่ำมาก กินเท่าไหร่ก็หุ่นเป๊ะ ว้าว เก็บฉันในที่แห้งๆนะ อย่าให้แฉะ ฉันเหม็น อุ้ย อย่ากินเยอะไปนะ เดี๋ยวตัวส้มเป็นกุ้งต้มไม่รู้ด้วย ผสมขิงหน่อยสิ ยิ่งเพิ่มภูมิคุ้มกันแบบคูณสอง ลดการอักเสบในร่างกาย ฉันนี่แหละ ตัวช่วยชั้นยอด ต้านมะเร็ง ฉันมีเกราะป้องกัน ให้คุณแข็งแรงยืนยาว ฟังเสียงนะ เปาะแบบนี้สิถึงจะสดใหม่ ทั้งสายตา ผิวพรรณหัวใจ ฉันมันดีที่สุดแล้วยะ ถูกใจฉันละสิ กดไลค์สิยะ รออะไร กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องเด็ดๆจากฉัน ไปแล้วนะ แล้วเจอกันในจานข้าว ผมชื่อขึ้นฉ่าย หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเซเลอรี่นั่นเอง ตัวผมประกอบด้วยน้ำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุณรู้ไหมว่าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนั้น ทรงพลังแค่ไหน ผม มีพัทลาย สารสำคัญที่ช่วยขยายหลอดเลือด และควบคุมความดันให้สมดุล ผมคือเครื่องจักรดีท็อกซ์ธรรมชาติ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายคุณ อพิเจนินในตัวผม ช่วยลดการอักเสบในระดับเซลล์ได้อย่างดีเยี่ยม กากใยพิเศษของผม ช่วยดึงไขมันเลวออกจากกระแสเลือด ระบบย่อยอาหารของคุณจะทำงานได้ดีขึ้น เมื่อมีผมอยู่เคียงข้าง
แคลอรี่ต่ำมากจนแทบจะเป็นศูนย์ เพื่อนแท้ของคนอยากหุ่นดี
สารต้านอนุมูลอิสระของผม ช่วยปกป้องเซลล์สมองจากความเสื่อมกลอม อย่าทิ้งใบนะครับ ในใบมีวิตามินและแร่ธาตุเข้มข้นกว่าที่ก้านเสียอีก
คั้นน้ำก็ได้ประโยชน์ แต่กินสดคุณจะได้กากใยที่สมบูรณ์แบบ ต้องล้างตามซอกก้านให้ดี เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและยาฆ่าแมลงที่ตกค้าง
ระวังนะครับ การต้มที่นานเกินไปจะทำลายเอนไซม์และวิตามินที่สำคัญ สำหรับคนเป็นโรคไตต้องระวังออกซาเลตในตัวผมปรึกษาแพทย์ก่อนทานนะครับ คนที่มีปัญหาไทรอยด์ไม่ควรทานแบบดิบในปริมาณที่มากเกินไป ตัวผมมีโซเดียมธรรมชาติ ใช้ผมปรุงอาหารแทนเกลือเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น
ทานคู่กับไขมันดี จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินได้ดียิ่งขึ้น
ห่อด้วยฟอยล์ก่อนแช่ตู้เย็น จะช่วยให้ผมกรอบสดชื่นได้นานถึงสองสัปดาห์ ถ้าก้านเหนียวไปให้ลอกเส้นใยด้านหลังออกจะเคี้ยวง่ายขึ้นเยอะครับ ความลับของหน้าท้องที่แบนราบ อยู่ในกำมือคุณแล้ว
น้ำและแร่ธาตุในตัวผม ช่วยให้ผิวพรรณของคุณชุ่มชื้นจากภายใน
แมกนีเซียมในตัวผม ช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลาย และลดความเครียด ควรใช้เครื่องสกัดเย็นเพื่อรักษาเอนไซม์ไม่ให้ถูกความร้อนทำลาย
ผมช่วยขับปัสสาวะ ลดอาการบวมน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
วิตามิน เค และ ซี คือเกราะป้องกันร่างกายที่ผมมอบให้คุณ ทั้งหมดนี้คือความลับเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน หากข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ กดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพ ที่คุณไม่เคยรู้จากที่ไหน รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนเรื่องตัวผมเอง ผมชื่อ สับปะรด หรือ Ananas comosus ในเชิงวิทยาศาสตร์ เปลือกที่แข็งแรงนี้ มีหน้าที่ปกป้องสารอาหารมหาศาลข้างใน หัวใจสำคัญคือบรอม บรอมิเลน เอนไซม์มหัศจรรย์ที่หาจากที่อื่นไม่ได้ มันช่วยย่อยโปรตีน ทำให้กระเพาะอาหารของคุณไม่ต้องทำงานหนักเกินไป ช่วยลดการอักเสบ พี่เหมาะมากสำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆ วิตามินซีของผมสูงมาก เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า แร่ธาตุแมงกานีส ช่วยบำรุงกระดูกกระดูกและเนื้อเยื่อให้มั่นคง ช่วยชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาเพื่อการมองเห็นที่ยาวนาน คนส่วนใหญ่ทิ้งแกนของผม แต่นั่นแหละคือจุดที่มีเอนไซม์เยอะที่สุด อย่าให้ความร้อนนานเกินไป บรอมิเลนจะถูกทำลายหมด แช่น้ำเกลือเจือจาง จะช่วยลดอาการแสบลิ้นได้อย่างเห็นผล ห้ามทานตอนท้องว่างนะ กรดของผมอาจทำให้คุณแสบท้องได้
ทานคู่กับโยเกิร์ตจะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เป็นสองเท่า วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใส
การปอกตามแนวเฉียง จะช่วยรักษาเนื้อและสารอาหารไว้ได้มากที่สุด ระบบย่อยอาหารที่ดี คือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่สมบูรณ์ ช่วยลดความดันโลหิต และดูแลหลอดเลือดให้สะอาด ถ้าปอกแล้วต้องแช่เย็น แต่ถ้ายังไม่ปอกให้วางไว้ในที่เย็นและแห้ง ปกป้องคุณจากไข้หวัดในทุกฤดูกาล
น้ำสับปะรดคั้นสดดีกว่าแบบกระป๋อง เพราะไม่มีน้ำตาลส่วนเกิน
ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นหลังผ่าตัด นี่คืองานวิจัยที่น่าสนใจมาก โพแทสเซียมในตัวผมมีประโยชน์ แต่คนเป็นโรคไตต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะ ใบของผมก็มีประโยชน์นะ ในบางประเทศเขาเอาไปทำเส้นใยทอผ้าด้วยล่ะ ช่วยให้เหงือกแข็งแรง นะป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน สรุปแล้ว การทานสับปะรดอย่างถูกวิธี จะทำให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาว ถ้าบทเรียนนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อรับความรู้ใหม่ๆ ก่อนใครที่นี่ครับ เลิกเรียนได้แล้วเจอกันมื้อหน้านะครับ สวัสดีครับ